ตอนนั้นซื้อมาคู่กันอย่างเงี้ยราคายังไม่แรงมากเหมือนณปัจจุบันนี้นะพี่เนาะ
ครับไอ้แม่ลูกแม่ลูกซื้อมาพูดจริงๆแสนสองเองครับ
สองตัว
สองตัวและสี่ตัวทั้งหมด
สี่ตัวแสนสอง
ครับครับ
โอ้
ครับ
สี่ปีที่แล้วถูกมากเลยอะค่ะ
ครับ <laughs> เนี่ยซื้อมาสี่แสนสองเองครับ
ตัว แต่แต่คุณแม่ดูตัวนี้นะคะคือตัวนี้จะใหญ่ใหญ่กว่าสองตัวที่ผ่านมาแล้วพี่เนาะ
ครับเป็นน้องน้องสุดท้องเลยครับเนี่ยมีสามตัวนี่มีพี่น้องนี่ตัวนี้น้องสุดท้องจะสูงกว่าเพื่อนหน่อยนึง
ประมาณร้อยสี่โอ้ก็ถือว่าสูงนะคะพี่สูง
ร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ สูงกว่าเพื่อนหน่อยนึง
ลำตัวเขายาวมากผิวพรรณเขาดีมากเลยตัวนี้
ครับ ครับ
เขานี่ก็เขาแบบสวยเหมือนกันนะคะเนี่ยดูแบบ
ครับมาสไตล์เขาเดียวกันหมดแหละครับ
ใช่เขาสวยแต่ตัวนี้เขาค่อนข้างเชื่องไหมพี่
เชื่องอยู่ครับเชื่องอยู่แต่ว่าไอ้เขาจะระแวงเขาจะคอยคุมฝูงอยู่แต่เขาเป็นน้องครับ
อ๋อตัวนี้เป็นจ่า เหมือนจ่าฝูง
ครับเขาจะเขาเป็นน้องแต่เขาจะคอยคุมฝูง
ตัวนี้ท้องไหมคะพี่สิทธิ์
ท้องเก้าเจริญครับหกเดือนแล้วครับ
โอ้ก็คือที่ในข้อของพี่สิทธิ์นี่คือจะผสมไปเรื่อยๆใช่ไหมคะว่าอ่ะ
ครับมันไม่มีพ่อพันธุ์นะครับครับไม่
แก้วฟ้าคือคือไม่ได้ฟิกตายตัวใช่ไหมคะว่าจะต้องเป็นแบบ
ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ได้ฟิกใจตัวว่าจะต้องเอาตัวใดตัวหนึ่งจริงๆแล้วผมเคยใส่เงินอุทัยอะครับ
ค่ะ
แต่เงินอุทัยเขาให้ลูกใหญ่ในท้องออกไม่ได้
โอ
ออกไม่ได้ช่วยหมอยังคนช่วยยังออกไม่ได้ครับ
้ แล้วแล้วเขาออกมาปลอดภัยไหมคะลูก
ไม่ปลอดภัยครับ
อ๋อเสียไป
ครับก็เลยใส่ลองใส่เก้าเจริญดูเก้าเจริญในท้องมันไม่โตเท่าไหร่ออกมาโตข้างนอกอันนี้มีคนสอนมานะตัวนี้แต่จริงไม่จริงเราไม่รู้เดี๋ยวลองดูก่อนปีนี้ครับเนี่ย <laughs> ติดแล้วครับ
อืม อ๋อก็คือพี่สิทธิ์ประสบการณ์คือใส่เงินอุทัยเงินอุทัย
เงินอุทัยครับ ครับเงินอุทัย
แล้วเขาไม่สามารถออกมาได้
ออกได้ครับ
ตัวมันใหญ่เกิน
ตัวใหญ่เกินดึงก็ช่วยไม่ได้ครับดึงจังหลายคนดึงเจ็ดคนแล้วจะเอารถไถมาดึงอีกคันหนึ่งพอดีมันข้ยับไปขยับมาได้แต่เขาก็ตายแล้วครับในท้อง
โอ ก็คือตัวตัวเขาใหญ่เกินกว่าช่องคลอดของ
ครับ ใช่ครับก็เลยลองมาใส่ไอ้เก้าเจริญดูครับ
อ๋อทฤษฎีตอนแรกก็ทฤษฎีลองผิดลองถูกก่อนพี่เนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้มาใส่ก้าวเจริญเราก็รอลุ้นหกเดือนไปแล้วก็เหลืออีกประมาณห้าเดือนก็จะคลอดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นี่
เสียดาย
เสียดาย
ครับเสียใหญ่
เสียดายสิลูกเพราะว่าเงินอุทัยก็ตัวใหญ่ไง
<laughs> ตัวใหญ่
บิ๊กอันนี้คือก้าวเจริญก็ใหญ่นะพี่
ครับ
ใหญ่ใหญ่จริงก้าวเจริญก็ใหญ่คือเราต้องดูด้วยเนาะพี่เนาะว่าในการแบบว่าใส่พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์มาผสมกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูไซส์ดูอะไรอย่างงี้ว่าเข้ากันได้หรือไม่ได้อย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะพี่
ครับ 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 บางตัวก็เข้ากันมันเป็นการผลเสียของการผสมเทียมนะครับผมถามหมอเขาหมอเขาว่านี่แหละคือการผลเสียถ้าเกิดว่าเลือดมันเข้ากันมากไปก็ มีมีแบบนี้แหละเกิดขึ้น
ถ้าเขาออกมาอย่างเงี้ยคือเลือดอ่าเข้ากันได้อย่างเงี้ยคือผิวพรรณควายลักษณะควายเขาก็จะเด่นไปเลยใช่ไหมคะพี่แต่ถ้าไม่ได้นี่คือมันจะด้อยไปอย่างเงี้ยเหรอคะพี่ผิวพรรณอ่าลักษณะลำตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่า
ครับ ครับผมครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับไม่ได้ครับ
โหตัวนี้ก้าวเจริญ ก้าวเจริญก็ตัวใหญ่แม่พันธุ์ก็ ยาวได้ความยาวเนาะ
ครับ
ความสูงก็โอเคร้อยร้อยสี่สิบเจ็ดหนูถือว่าโอเคเลยนะคะร้อยสี่สิบเจ็ดกำลังดีเลยนะคะคือดูลักษณะต้นขาของเขานี่นะคะคือแบบว่าเป็นควายเหล่าของอุทัยธานีเหมือนกันนะคะ
ครับครับ ครับ